สับขาฮิปฮอปแบบฉบับหมอลำซิ่งฮึบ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 โอ้ทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัดงัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัดงัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัดฮึบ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  พุงใหญ่มาก เออเอาสายเกินสายเกินสะบัดไปเลยลูกสะบัดไปเลยฮึบฮึบฮึบอือสายเกินต้องหมุนงวงไว้ด้วยนะคะแม่แม่ เอฟ ซี โอ้โห น่ารักไหมคะน่ารักไหมคะสะบัดแบบสับสับสับเลยค่ะแม่แม่ไอ้เหี้ยไอ้ตลอดเวลาเลยพ่อจ๋าหนูนอนหลับลงแล้วโอ้ยหลอกเล่นหลอกเล่นหนูอยากกินแตงโมถ้าหนูไม่นอนหลับหนูขยับหาแตงโมตลอดแตงโมในครึ่งกะละมังเลยนะคะแม่แม่ ให้น้องนางกินตรงนี้ก็ได้พ่อจ๋าโอ้ โอ้โห พ่อจ๋าอิ่มแล้วหนูก็ไม่อยากทำอะไรเลยมันเบื่อจริงๆเลยอยากนอนเล่นอย่างเดียวเลยโอ้ยดูเอาเถิดค่ะแม่แม่คนกินอิ่มแล้วเนาะ สวัสดีค่ะ สวัสดียามเช้า วันที่สิบเก้านะคะมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดค่ะแม่แม่ เอฟ ซี วันนี้นะคะลูกนางนะคะจะมาขอกราบขอบพระคุณคุณแม่ผู้ไม่ประสงค์เอ่ยนามนะคะสนับสนุนแตงโมให้ลูกนางยี่สิบถุงค่ะแม่แม่ อ่า โอ้โห นางมาฟ้อนรำให้ดูตั้งแต่เช้าเลยค่ะแม่แม่บึดจำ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 บึดบึดจำบึด เต้นไปด้วยนั่งไปด้วยนะคะแม่แม่ เอฟ ซี โอ้โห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  มับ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 และพุงใหญ่มากนะคะแม่แม่พุงใหญ่มากนะคะ อาซ้ายขวาซ้ายแบบฉบับหมอลำซิ่งค่ะ พ่อแสนพ่อแสนให้กำลังใจอยู่ทางนี้นะคะแม่แม่เนี่ยค่ะเผื่อแม่แม่สงสัยน้องนิกให้พ่อแสนกินหรือเปล่าพ่อแสนอยู่ทางนี้นะคะ อาซ้ายขวาซ้ายซ้ายขวาซ้ายโอ้โหสับขาฮิปฮอปแบบฉบับหมอลำซิ่งฮึบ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 โอ้ สายก้นสายก้นบึดจำบึดจำบึดจำบึดบึดจำบึด สายย่อค่ะแม่แม่สายย่อ เออนะคะก่อนจะกินอาหารก็มาออกกำลังกายด้วยกันยามเช้าก่อนนะคะแม่แม่ เอฟ ซี นะคะขอบพระคุณคุณแม่ผู้ไม่ประสงค์เอ่ยนามที่เมตตาอ้วนๆกับพ่อแสนนะคะแตงโมยี่สิบถุง หนึ่งพัน คะแนนขอบพระคุณคุณแม่มากๆเลยค่ะอ่ะงัดทางงัดอ่ะฮึบฮึบอ่ะงัดทางงัดทางงัดทางงัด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 ฮึบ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  พุงใหญ่มาก เออเอาสายเกินสายเกินสะบัดไปเลยลูกสะบัดไปเลยฮึบฮึบฮึบอือสายเกินต้องหมุนงวงไว้ด้วยนะคะแม่แม่ เอฟ ซี โอ้โห น่ารักไหมคะน่ารักไหมคะ สะบัดแบบสับสับสับเลยค่ะแม่แม่ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเออน่ารักเออ ขอบคุณค่ะด้วย ขอเสียงด้วยค่ะโอ้ยนะคะไหนใครอยากกินแตงโม ใครอยากกินแตงโมทำยังไงดี ยกมือขึ้นหนูค่ะดูงวงเขานะคะแม่แม่ ใครอยากกินแตงโมคะ โอ้ยหนูอยากกินแตงโมค่ะหนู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 หนูหนูหนูอยากกินแตงโมโอ้ขาอ่อนแล้วค่ะแม่แม่ เอฟ ซี ไหนนอนหลับโอ้ยน่ารักด้วยค่ะไหนนอนหลับทำยังไงใครอยากกินนอนหลับนอนหลับนอนหลับทำยังไงคะนอนหลับ <laughs> อุ้ยพ่อจ๋าขาจะขาจะแพลงหรือเปล่านั่งตรงนี้
ถอยถอยลงมันมัน
อ่ะถอยก่อนถอยก่อนขยับมาหาแตงโมตลอดเวลาเลยพ่อจ๋าหนูนอนหลับลงแล้วโอ้ยหลอกเล่นหลอกเล่นหนูอยากกินแตงโมถ้าหนูไม่นอนหลับหนูขยับมาหาแตงโมตลอดแตงโมเนี่ยครึ่งกะละมังเลยนะคะแม่แม่ อ่ะให้น้องนางกินตรงนี้ก็ได้พ่อจ๋าโอ้ยตดดังด้วยค่ะงานนี้เนี่ยให้พ่อแสนด้วยพ่อแสนขอบคุณครับผม ครับ ครับผมครับทางนี้ไม่สนใจค่ะแม่แม่กินอย่างเดียวนั่งกินแบบสบายใจเลยนะคะทางพ่อแสนครับผมเออไหนงัดทางงัดทำยังไงครับผม ไหนงัดทางงัดทำยังไงนะฮึบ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  <laughs> เออเสียงดังมากเลยค่ะขอบพระคุณคุณแม่ผู้ไม่ประสงค์เอ่ยนะเอ้าอ้วน อ้วนจ๋า <laughs> อ้วนคือสบายใจเทละลูกโอ้โห ถูกใจอ้วนเลยนะคะแม่แม่ขอบพระคุณคุณแม่ท่านไม่ประสงค์เอ่ยนามนะคะสนับสนุนให้อ้วนๆกับพ่อจ๋าพ่อจ๋ากินอยู่ข้างหลังนู้นนะคะอ้วนมีคนโทรมาค่ะ นะคะแม่แม่ โอ้โห ถูกใจอ้วนเลยในเช้าวันนี้ได้กินผลไม้ฉ่ำๆหัวใจเลยนะคะแล้วถ่ายยังไงจะเห็นพ่อแสนด้วย พ่อแสนพ่อแสนกินอยู่ข้างหลังพ่อจ๋าพ่อจ๋าอ้วนอ้วน <laughs> ให้ลูกนางไปกินใกล้พ่อแสนก็ได้เอาไปกินใกล้ๆกันค่ะเขาสงสัยกลัวพ่อแสนได้กินเยอะกว่า <laughs> อ่ะได้กินเท่ากันลูกได้กินเท่ากันจ้ะลูกจ๋าของแม่อันนี้ตอนเช้ามากเลยนะคะ เก็บกวาดทำความสะอาดบ้านลูกๆยังไม่ เสร็จเลยค่ะแม่แม่แต่ว่าเขาเห็นหนูล้างผลไม้แล้วเขาอยากกินก็เลยเอา เอาให้ลูกกินก่อนนะคะให้ลูกกินก่อนความจริงเนี่ยจะถ่ายคลิปวิดีโอเนี่ยประมาณเก้าโมงแต่ว่าลูกหิวไม่ไหวนะคะเริ่มงานตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าเลยค่ะวันนี้ <laughs> อ่ะเดี๋ยวให้ลูกๆกินก่อนนะคะแม่แม่ถูกใจเลยดูแก้มป่องๆค่ะอ้าวดูหูค่ะแม่แม่ เอฟ ซี <laughs> หูพิ้วๆเลยนะคะสำหรับเช้าวันนี้อากาศร้อนมากเลยค่ะแม่แม่ทางไหนอากาศเป็นยังไงบ้างมาอัปเดตกันหน่อยนะคะทางนี้อากาศร้อนอบอ้าวแล้วก็มีแดดมาตั้งแต่เช้าเลยค่ะ ทางนู้นเป็นยังไงกันบ้างมาบอกกันหน่อยเด้อค่ะเด้อแม่แม่ทางไหนมีฝนฟ้าคะนองบ้างคะไล่มาทางนี้หน่อยนะคะแม่แม่ เอฟ ซี ทางนี้นี่เงียบกริบเลยนะคะโอ้ยว่าจะเอ่อปลูกหญ้านะคะแต่ว่าไม่สามารถปลูกได้ในตอนนี้เพราะว่าไม่มีฝนฟ้ามาเลยค่ะบ้านไหนที่เขาเอ่อน้ำถึงเขาก็ปลูกได้เนาะค่ะแม่แม่แต่บ้านเรามันน้ำมันไม่ถึงเนาะค่ะแม่แม่ก็เลยเอารอฝนอย่างเดียวเลยนะคะน่าจะเข้าหน้าฝนน่าจะอีกเดือนหน้าน่าจะมาเต็มๆหรือมั้งเนาะค่ะแม่แม่ก็ต้องมารอลุ้นกันอีกทีนึงนะคะแตงโมของอ้วนยังเหลืออยู่อีกยี่สิบถุงนะคะแต่เดี๋ยวน้องนิกไว้ไลฟ์ตอนเย็นเนาะค่ะเนาะอ่าไว้ไลฟ์ตอนเย็นนะคะอ่าหืม <laughs> นะคะแม่แม่เอาไว้ดูกระเป๋าค่ะแม่แม่ไปไหนลูกน้องนางยังกินไม่หมดเลยอาแม่กินเด้ออาแม่กินของนางเด้อน้องนางก็จะมอมแมมหน่อยนะคะแม่แม่เพราะว่าเด็กๆยังไม่ได้อาบน้ำ <laughs> เรากำลังทำความสะอาดแต่ว่าลูกนางเขาหิวแรงนะคะก็เลยอันนั่นไปแย่งพ่อแสนกินแล้วเอาอ้วนของลูกนางเหลือเต็มเลยของตัวเองไม่กินค่ะแม่แม่อ่ะเดี๋ยวอุ้ยหนักวะ
ตัดแล้ว
อ่ะให้กินด้วยกันค่ะของตัวเองก็เหลือนะคะแม่แม่แต่ไม่กินค่ะต้องมาได้กินกับพ่อแสนมันจังสีแซบนะคะต้องได้แย่งกันค่ะแม่แม่ลอจีออกออกตะอ้วนบางลูกออกไปไกลๆเลยเจ้า
ลงกระบือเนื้อต่อกุ้ง
<laughs> อ่ะโอเคค่ะกินด้วยกันค่ะแม่แม่สุขกายสบายใจฉ่ำหัวใจมากเลยค่ะได้กินของอร่อยยามเช้าเช้าวันนี้นะคะความจริงคุณแม่ฝากไว้ตั้งแต่เมื่อวานแต่ว่าเมื่อวานน้องพราวไม่นอนเลยนะคะแม่แม่มานอนเอาเกือบสามทุ่มน้องนิกไม่มีเวลาไลฟ์เลยนะคะก็เลยตื่นเช้ามาป้อนผลไม้เด็กๆให้กินยามเช้าๆนะคะถึงแม้วันนี้จะร้อนอบอ้าวแต่ก็ได้กินผลไม้ที่ฉ่ำๆหัวใจก็ทำให้เขาอารมณ์ดีได้ในระดับหนึ่งเลยนะคะแม่ๆแต่ถ้าตื่นเช้ามาอุดอู้อะไรก็ไม่มีกินเนี่ยอันนี้เครียดนะคะแม่ๆจะร้องไห้มองไปทางไหนก็ไม่มีอะไรเลยอย่างเงี้ยค่ะแม่แม่ เอฟ ซี แต่ถ้าตื่นมาได้กินแบบนี้เนี่ยโอ้ยถูกใจเลยนะคะอย่างน้อยๆได้กินเช้าเย็นเช้าเย็นนะคะแม่แม่ก็แซ่บนะคะ <laughs> กำลังทำความสะอาดนะคะแม่แม่ <coughs> ก็ถือว่าได้ทำความสะอาดไปด้วยแล้วก็กินไปด้วยแล้วกันเนาะค่ะเนาะอ่าตอนนี้กินเสร็จแล้วก็ไปก่อกวนพ่อค่ะแม่แม่แต่แต่พ่อไม่สามารถก่อกวนลูกนางได้แบบนี้นะคะอ่าแต่ลูกนางจะทำอะไรกับพ่อก็ได้ค่ะแม่แม่ เอฟ ซี นี่หลายคนเขาว่าเอ๊ะน้องนิกทำไมเลี้ยงด้วยกันไม่ค่อยเห็นเนาะค่ะเนาะอีกอย่างหนึ่งก็ไม่ได้เป็นพ่อลูกกันแท้ๆด้วยนะคะก็ เขาก็ไม่ได้ทำอะไรอะค่ะแม่ๆเขาก็น่ารัก คือทุกวันนี้ไม่ได้กลัวพ่อแสนทำร้ายลูกนะคะกลัวลูกนี่แหละค่ะจะจัดการพ่อนะคะ <laughs> เพราะว่าลูกนางนี่แสบจริงๆนะคะ พ่อแสนสุขเนี่ยปกติทุกปีเนี่ยหายจากอาการตกมันแล้วนะคะ ปีนี้ตกมันมาอีก น่าจะสมบูรณ์มากๆเลยค่ะแม่ๆดูค่ะน้ำมันตกมันไหลแล้ว น้องนิกดูวันนี้ในอดีตพ่อจ๋า นะคะ แบบว่าพ่อแสนเนี่ยหายตกมันไปได้ไปทำงานพาลูกนางออกเดินเที่ยวแล้ว แต่ว่า วันนี้เนี่ยในปีนี้ก็ยังคง น้ำมันไหลอาบอยู่นะคะ แม่ๆก็อะ เอาที่ ต้องรอดูนะคะ เอานอนลงแล้ว <laughs> นอนลงทำอะไรเด็กอ้วน เด็กอ้วนนอนลง ตื้มโอ้โห พ่อจ๋าอิ่มแล้วหนูก็ไม่อยากทำอะไรเลยมันเบื่อจริงๆเลยอยากนอนเล่นอย่างเดียวเลย โอ้ยดูเอาเถิดค่ะแม่แม่คนกินอิ่มแล้วเนาะโอ้ หนังท้องตึงหนังตาหย่อนนอนหลับไปลูกหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าหมับ ไม่ได้แกล้งนอนหลับแล้วแม่หนูโตเป็นสาวเขาไม่นอนหลับกันแล้วนะคะ โตเป็นสาวเป็นคนเก่งแล้วค่ะโอ้ยหลับลงอีกแล้ว <laughs> ภาษาเด็กนะคะแม่แม่เขาก็เล่นตามภาษาเขาแบบนี้อยู่แล้วนะคะเอานอนหลับจริงๆเหรอคะ อุ้ยนอนหลับจริงๆหรือเปล่าเนี่ย <laughs> ชอบแกล้งนอนหลับค่ะแม่แม่ทะเลนมากเลยนะคะเจ้าเด็กคนนี้ นะคะก็เป็นอีกหนึ่งความน่ารักของอ้วนนะคะไปเข้าที่พักก่อนลูกเดี๋ยวให้พ่อเก็บความทำความสะอาดก่อนนะคะอ่ะเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะแม่แม่วันนี้ขอกราบขอบพระคุณคุณแม่ผู้ไม่ประสงค์เอ่ยนามมากๆเลยนะคะที่เมตตาสนับสนุนผลไม้ให้อ้วนๆกับพ่อแสนนะคะเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะแม่แม่ขอบพระคุณทุกๆท่านค่ะฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะสวัสดีค่ะขอบคุณครับ